ครับก็สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำเว็บไซต์ ที่ให้บริการสร้างสื่อการสอนหรือว่าการจัดการเกี่ยวกับการศึกษาการสอนแบบยุคในยุคในยุคปัจจุบันนี้นะครับ จะเป็นการให้บริการ การสร้างสื่อการสอนนั่นเองนะครับ ว่า ทุกวันนี้เราจะใช้สามารถใช้ได้เว็บไซต์ไหนได้บ้าง ส่วนเว็บไซต์ที่ผมเลือกมาก็จะเป็น ClassDojo นะครับ อันดับแรกนะครับ แล้วให้เราพิมพ์ไปใน Google นะครับว่า ClassDojo แล้วเข้าไปอันแรกครับ ครับก็จะมาอยู่หน้านี้เป็นหน้าแรกนะครับสำหรับคนที่ยังไม่สมัครก็สามารถสามารถ <laughs> ก็สามารถสมัครได้ตรงนี้นะครับผม ตรง Set up Sign up นะครับ Sign up ตรงนี้จะเป็นหน้าที่หรือ ตำแหน่งของเรานะครับ ว่าเราจะไปจะบริหารแบบไหนนะครับ เราจะเรียกเป็น Teacher นะครับ เป็นคุณครูนะครับ เขาก็จะให้เรากรอกข้อมูล ของเราว่าคำนำหน้าชื่อเราอะไรไปนะครับ อีเมล แล้วก็รหัสผ่าน ครับ สำหรับคนที่สมัครแล้วนะครับ ก็มาที่ login มามาที่ตำแหน่งเป็น Teacher ครับ ก็กรอกอีเมลที่เราสมัครไปนะครับ แล้วก็กด login เข้าไป รอสักครู่นะครับ ครับ แล้วมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ส่วนแรกๆก็จะมีให้ยืนยันอีเมล ให้ทุกคนกดเข้าไปอีเมลแล้วก็กดยืนยันก่อนนะครับ ครับสำหรับโปรแกรม ClassDojo นะครับ สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมี การจัดการเรียน เน้นผู้เรียนเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับ เสริมแรงให้นักเรียนมีความสนใจ แล้วก็เช็คชื่อเข้าเรียนได้นะครับ จับกลุ่ม จับเวลา เพิ่มผู้มีส่วนร่วมได้นะครับ เช่นผู้ปกครองเข้ามาดูนักเรียนได้ แล้วก็สามารถนำข้อมูลอ ออกมาให้อยู่ในรูปแบบของ Excel ได้นะครับ เป็นสำเร็จรูปเลยนะครับ ระบบของ ClassDojo นะครับ ที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็คือเป็นระบบการเสริมแรง แล้วก็ เป็นระบบรายงานพฤติกรรมของนักเรียน และเป็นระบบการสร้างตัวละครของนักเรียน และเป็นระบบ การวิเคราะห์คะแนนเบื้องต้นนะครับ เว็บนี้นะครับสามารถใช้ในโทรศัพท์แท็บเล็ตหรือว่า คอมก็ได้นะครับ โหลดอยู่ใน Play Store หรือว่า App Store ได้นะครับ มีทั้งระบบ Android และก็ iOS นะครับ ใช้ได้ พอเรามาแบบนี้แล้วนะครับ ตรงคำว่า New Class นะครับ ให้เราสร้าง กดขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เราเขียนชื่อห้องหรือว่าเป็นระดับชั้นที่เราสอนนะครับ เช่น สอนม สี่ ม สี่ทับสอง อย่างนี้นะครับม สี่ทับสอง ตรงนี้จะเป็นระดับชั้นนะครับ เราจะเลือกก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นของอ่าฝั่งอังกฤษเขานะครับ ผมเรียกเป็นอะไร Other นะครับ ตรงนี้จะเป็นการแชร์แบบว่า แชร์คะแนนบวกให้ผู้ปกครอง หรือว่าแชร์คะแนนทั้งหมดให้ผู้ปกครองนะครับ หรือไม่แชร์ก็ได้นะครับ เลือกที่จะเลือกที่จะแชร์นะครับ แล้วก็ create class นะครับ ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ให้เราเพิ่มรายชื่อนักเรียนเข้าไปนะครับ add student นะครับ ตรงนี้ให้เราเขียนชื่อนักเรียนก็ได้นะครับ เขียนได้เลย เขียนได้เลยว่า เช่น นายนำโชค แบบนี้นะครับ แล้วก็กด add ไปก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ คือตรงนี้นะครับ ก็คือ นำรายชื่อมาจาก Word หรือว่า Excel ได้นะครับ ตรงนี้คลิกเข้าไปนะครับ แล้วให้เราไปเอานำรายชื่อที่อยู่ใน Word มานะครับ Copy มานะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้ ให้เรียงเป็นแบบนี้นะครับ แล้วกด import list นะครับ ก็จะได้แบบนี้มานะครับสำหรับตรงนี้ก็คือ flip flip ชื่อหน้า หรือว่าเอาชื่ออาสกุลมาอยู่ข้างในอย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ สลับกันได้ ผมก็จะตั้งไว้เป็นชื่อหน้านะครับ กด continue ไปครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะก็จะได้รายชื่อของนักเรียนของเราขึ้นมานะครับ ให้เรากด save ปุ๊บ ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมานะครับ เป็นเหล่านักเรียนของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ยังเป็นใครอยู่นะครับ เราสามารถ ให้นักเรียน แต่งตัวได้นะครับ หรือว่า เป็นเลือกตัวละครของตัวเองได้นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมจะเลือกตัวละครให้เด็กๆเองนะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ให้ ให้นักเรียนได้มีตัวละครของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับ ต่อไปนะครับ มีชั้นเรียนแล้วทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมี ส่วนประกอบของ ClassDojo อยู่ดังนี้นะครับ มีอยู่ ห้า ส่วนก็คือ ส่วนที่หนึ่งคือตรงนี้ครับ กรอบสีแดง ตรงนี้จะเป็น ส่วนหัว เป็นส่วนที่บอกชื่อของห้องขณะที่เรากำลังเข้าใช้งานอยู่นะครับ ลูกกระดิ่งตรงนี้นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์ที่แสดง เมื่อมีการติดต่อสื่อสารจากผู้เรียนหรือว่าผู้ปกครอง หรือกำหนดนัดหมายต่างๆนะครับ ต่อไปส่วนที่สองครับก็จะเป็นส่วนตรงนี้ ตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนจัดการเกี่ยวกับการจัดการห้องเรียนนะครับ ตรง Classroom ก็คือ อาจจะแสดงผู้เรียนทั้งหมดพร้อมแสดงสถานะคะแนนต่างๆนะครับ แล้วก็ ตรง Messenger นะครับ จะเป็นการติดต่อสื่อสารในระบบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผู้สอนหรือกับผู้เรียนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Class Story นะครับ ก็จะเป็นการโพสต์เกี่ยวกับงานต่างๆที่เราต้องทำนะครับ ให้นักเรียนได้ไปดูว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ตรงนี้เป็น Portfolio นะครับ ตรงนี้จะเราจะติดตามงานเด็กได้ว่าเด็กทำอะไรอยู่นะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ Student Login ให้เด็กนะครับ เด็กสามารถ ล็อกอินเข้ามาอยู่ในระบบของเราได้นะครับ ว่าเราเป็นตัวละครตัวไหน และสามารถปรับแต่งตัวละครได้นะครับ เดี๋ยวจะทำย้อนหลังให้ดูอีกทีนะครับ ส่วนที่สามนะครับ ก็คือส่วนตรงนี้ครับ ส่วนตรงนี้ Student และ Group นะครับ ก็คือตรง Student ก็คือแสดงอ่าแสดงตามสมาชิกทุกคนเพื่อ เพื่อเพื่อสะดวกในการจัดการเพิ่มหรือลดคะแนนของผู้เรียนเป็นอิสระนะครับ แล้วก็ตรงกลุ่มนะครับ อ่าก็คือแสดงกลุ่มตามการตั้งค่าให้เป็นกลุ่ม เพื่อสะดวกในการจัดการเพิ่มหรือลดคะแนนของนักเรียน ผู้เรียนเป็นกลุ่มนะครับ ส่วนที่สี่ก็คือส่วนตรงนี้ครับ ส่วนที่มีตัวละครของนักเรียนเราอยู่นะครับ ตรงนี้คือแสดงคะแนนของผู้เรียนต่างๆนะครับ ส่วนที่ห้าคือตรงตรงนี้ครับ ส่วนสุดท้าย ก็คือส่วนเครื่องมือต่างๆนะครับ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายบ้างในบางส่วนนะครับ ตรง accident attendance นะครับ attendance attendance ตรงนี้นะครับ เราสามารถ เช็คชื่อนักเรียนได้นะครับ เช่น อ่า เช่น จักรพันธ์ ถ้าจักรพันธ์มาก็จะขึ้นสีเขียวอย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้า ชนาทิพย์ไม่มาเราจะคลิกครั้งเดียว มันจะขึ้นสีแดงครับ ก็คือไม่มาเรียน สำหรับ นริศราตรงนี้นะครับ คลิกสองครั้งก็จะเป็นการ อ่า มาสายใช่ครับจะเป็นการมาสายตรงนี้มาสาย ส่วนสมมติว่าเป็นวารินคลิกสามครั้งหนึ่งสองสามตรงนี้จะเป็นมาสายมากๆนะครับ พอเราได้ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็กด save ตรงนี้นะครับตรงขวาล่างกด save ปั๊บ นักเรียนที่ อ่ามา ไม่นักเรียนที่ไม่มาแล้วก็มาช้าหรือว่ามาสายมากๆครับจะขึ้นตัวสีเทาแบบนี้นะครับ ขึ้นตัวสีเทาแบบนี้ ก็คือจะไม่มีส่วนร่วมในการ เรียนการสอนนะครับแต่สามารถเรียนได้ แต่จะไม่สามารถ ใช้ใช้ในระบบในนี้ได้นะครับเพราะว่าวันนี้เขาไม่มาหรือว่ามาสาย แล้วก็เป็น select select multiple นะครับ ตรงนี้ก็คือ ให้เราเลือกสมมติว่าเรามีคำถามให้เด็กแล้วเราอยากเลือกสุ่มนักเรียน <laughs> แล้วเราอยากเลือกสุ่มนักเรียนประมาณ ห้าคนประมาณนี้ครับประมาณห้าคน แล้วกด give feedback อย่างนี้ และถ้านักเรียนห้าคนนะครับตอบได้ตรงตามอะไรต่างๆเราก็สามารถให้คะแนนได้ตามนี้นะครับ มาตรงที่อ่าต่อไปเป็น random นะครับก็คือสุ่มนักเรียนให้ขึ้นมาตอบคำถามหรือว่าทำกิจกรรมนะครับเช่นตัวอย่างนะครับ ครูมีคำถามให้หนึ่งตัวอย่างครูมีคำถามให้หนึ่งข้อ เช่น จะสุ่มหนึ่งคนนะครับกดสุ่มตรงนี้ อ่าจะมีเสียงดนตรีจะขึ้น รัฐภูมิ อ่ารัฐภูมิก็จะ ตอบคำถามครูนะครับประมาณนี้ส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติม ตรง Timer นะครับจะมีอยู่สองส่วนก็คือ อ่านาฬิกาจับเวลาหรือว่ากับการตั้งนาฬิกานะครับ เรากำหนดเวลาเองได้ครับ ประมาณนี้นะกดสตาร์ทแล้วก็จะนับถอยหลังเขาดาวว่ากันไปนะครับ ครับสำหรับตรงต่อไปนะครับคือ Who Class นะครับตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปปั๊บก็จะเป็นเกณฑ์การให้คะแนนของเรานะครับว่าเราจะให้คะแนนแบบไหนนะครับ เช่น เราจะแก้ไขนะครับเกณฑ์การให้คะแนนก็คือตรงนี้ edit แล้วก็ตั้งว่า มาเรียนประมาณนี้ครับ ให้กี่คะแนนมาเรียนก็สมมุติว่าผมให้ห้าคะแนน ก็เซฟไว้ มาเรียนก็จะเป็นห้าคะแนนนะครับสมัครอาอาสาสมัครครับอาสาสมัคร อาสาสมัคร แล้วก็เราเลือกเอ่อ เป็น เป็นยกมืออย่างเงี้ยครับอาสาสมัครอาอาสาสมัครให้สักสองคะแนนวันนี้ครับเซฟไว้ โอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้นะครับ Network ก็จะเป็นการหักคะแนนนะครับ เช่น ส่งงานช้า หักสองประมาณนี้ จะขึ้นมา เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมติ นักเรียนทุกคน จะเข้าเช็คชื่อใช่ไหมครับ แล้วก็มาคลิกที่ตรงนี้ครับ attendance นะครับ เข้ามาแล้วก็เช็คชื่อก็ไปตามที่เราเช็คนะครับ ทีละคนทีละคนทีละคน พอเช็คเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มา save intent นะครับ ปั๊บ อย่างนี้ปุ๊บ แล้วยังไงใช่ไหมครับ ก็จะมาให้คะแนนเด็กๆ ตรงที่นี้นะครับ เป็น มาเรียนห้าคะแนน ทุกคนก็ได้รับคะแนนสำหรับคนที่มา อ่าผมคลิก อ่า มาเรียนใช่ไหมครับก็ขึ้นมาห้าทุกห้าคะแนน ส่วนคนที่ไม่มาหรือว่ามาสายก็จะไม่ได้นะครับ ก็จะไม่ได้คะแนนเลย คนนี้ไม่มา คนนี้มาสายมากๆ ก็จะไม่ได้คะแนนนะครับ จะเป็นห้าคะแนน อ่า สมมุติเรียนไปเรียนไปนะครับ ก็จะถามนักเรียนว่า เอ่อ หาคำถามโรงเรียนแล้ว อ่า ในการสุ่มนะครับ สุ่มขึ้นมาปั๊บ เป็นโร อ่า โร ถ้าโรตอบคำถามถูกใช่ไหมครับ ตอบคำถามถูกก็จะให้คะแนนตอบคำถาม ปั้ง อ่า โรก็จะได้คะแนนบวกสอง โรตรงไหนครับ โรตรงนี้ อ่า โรมีเจ็ดคะแนนเยอะกว่าเพื่อน อ่า ครับผม สำหรับ อ่า เราให้คะแนนผิด แล้วก็สามารถแก้ไขได้นะครับ กดตรง undo list นะครับ กดปั๊บ อ่า คะแนนก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับ กด undo ไปเรื่อยก็คะแนนก็จะย้อนกลับไป ย้อนกลับไป อ่า ธีรพล ธีรพลเป็นอาสาสมัครนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ให้คะแนนธีรพล อ่า สองคะแนนนะครับ ที่ผมก็ได้สองคะแนน ครับ ต่อไปก็จะ เราจะมาทำเป็น รายงานวิเคราะห์คะแนนเบื้องต้นนะครับ เราจะดูได้ยังไงว่าเป็น Excel ใช่ไหมครับ เรามาตรงที่ option ตรงนี้นะครับ มาที่ view report นะครับ คลิกเข้าไป มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราทำเมื่อกี้ก็คือจะมีการเช็คว่ามาเรียนแล้วก็มีอาสาสมัครของเรานะครับ ใช่ครับ ต้องทำอย่างนี้นะครับ แล้วถ้า เราอยากเอาแบบเป็นตารางออกมานะครับ เรามาที่ view ตรงนี้ครับ ตรง view sheet อะไรนะครับ view spreadsheet อะไรนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น Excel ให้เราดาวน์โหลด เราคลิกเข้าไปดูได้ อ่าครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ชื่อนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมยังไม่ตั้งค่านะครับ ว่ายังไม่เป็นฟอนต์ของที่ออกมานะครับ จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ ก็สามารถออกมาได้ ต้องไปตั้งตั้งค่าก่อน โอเคครับ เราสามารถดูเวลาเรียนได้นะครับ ตรงนี้นะครับ มาที่ attendance นะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ก็จะมีว่าคนนี้ไม่มาเลยนี่ครับ วันที่ ยี่สิบสาม คนนี้ไม่มาคนนี้ มา late แล้วก็คนนี้มา late มากๆประมาณนี้ครับมา late มากก็จะได้ประมาณนี้ครับ ครับต่อไปแล้วก็จะมาให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการใช้โปรแกรม ClassDojo กับเรานะครับ ก็คือมาตรงที่ Student Login ตรงนี้ปั๊บมาที่ Classroom Login นะครับ คลิกเข้าไป ตรงนี้ก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับ ให้เรา confirm คิว อาร์ Code นะครับ แล้วจะขึ้น คิว อาร์ Code แบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เด็กๆโหลดโปรแกรมไว้นะครับ ในโทรศัพท์ตัวเองนะครับ แล้วก็ให้เรามาที่ อ่า สำหรับหน้าต่างนักเรียนก็ จะขึ้นเป็นประมาณนี้นะครับ ให้เรียนเข้าไปที่ ClassDojo คลิกเข้าไปปั๊บ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วให้นักเรียนคลิกไปที่ I am student คลิกเข้าไป แล้วเราสแกน คิว อาร์ Code ครับ อ่าพอเราสแกนแล้วเราก็หาว่า เอ๊ะ สมมติว่าสมมติว่าเราเป็นนักเรียนใช่ไหมครับ เราก็ว่า เอ๊ะ ฉันชื่ออะไรนะ ฉันชื่อ อืม ธีรพล โอเค ผมชื่อธีรพล ชื่อธีรพลแล้ว นี่ครับ ก็จะมีแบบ ให้นักเรียนได้ลุ้นว่าเป็นการเสริมแรงนักเรียนนะครับ ว่าเฮ้ยโปรแกรมนี้ น่าสนุกประมาณนี้นะครับ ให้เราให้นักเรียนคลิกตรงไข่ก็จะแตกหนึ่งคลิกสองครั้งก็จะเริ่มแตก คลิกสามครั้งสี่ครั้งก็จะแตก เป็นตัวของนักเรียนนะครับ อ่าสำหรับต่อไปนะครับ ถ้านักเรียนไม่ชอบตัวนี้แบบอ๋อ มันน่ากลัวจังเลยประมาณนี้นะครับ ให้เราอ่าให้นักเรียนนะครับ คลิกตรงที่ monster นะครับ my monster มันก็จะให้เรา create ตัวละครของเราได้นะครับ ตามที่เราแบบชอบใจได้เลย เดี๋ยวรอโหลดสักครู่นะครับ ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ให้เราเลือกตัวละครที่เราอยากได้ สมมติว่า ผมเอาตัวนี้ เอาตัวเดิมแล้วก็เปลี่ยนสีก็ได้นะครับ สีแดงแล้วก็ดวงตาเป็นยังไงอ๋อโอเค ดวงตาปั๊บปั๊บมาเป็น เป็นตัวนี้ดีกว่านะครับ หน้าเหมือนคนสอนนะครับ ปากก็จะเป็นยังไง ปากก็อ่าเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ ลองพิมพ์เป็นสีนะครับ อ่าดูนะครับ ตัวละครน่ารักครับ แล้วก็กดยืนยันไปครับ อ่า แล้วก็จะได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเข้าห้องเรียนตรงนี้นะครับ เป็นม สี่ทับสองโอเค คลิกเข้าไป แล้วก็จะแจ้งคะแนนของเรานะครับ วันนี้เราเข้าเรียนนะครับ มีเจ็ดคะแนนนะเข้าเรียนแล้วแล้วก็เป็นอาสาสมัครด้วยนะครับ คนคนนี้นะครับ สำหรับงานของเรานะครับ ก็ก็สามารถดูได้ตรงนี้นะครับ ตรงขีดข้อมูลนะ อ่าแล้วแต่ว่าคุณจะสั่งเป็นงานแบบถ่ายรูปหรือว่าให้เป็นแบบ พี ดี เอฟ อะไรต่างๆ มากนี้นะครับ วิดีโอก็ได้ ให้เราวาดภาพก็ได้นะครับ ทำได้มากมายนะครับ อ่า นี่ครับ ก็จะแจ้งครับว่าเราได้คะแนนจากอะไร อ่า มาเรียนแล้วห้าแล้วก็อาสาสมัครบ้าง อ่า วันที่เรียนวันที่เท่าไหร่ อ่า ที่ยี่สิบสามกันยาวันที่ อ่า วันพฤหัสบดีนะครับ อ่า นักเรียนก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ เอาละครับ สำหรับลูกเล่นต่างๆ อ่าที่มีเสริมอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ธุรกิจนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือจับเวลาในคำตอบอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เล่นไปเล่นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ในการตอบ คำถามของเรานะครับ ถ้าหมดเวลาแล้วก็จะมีเสียงดังขึ้นมานะครับ อ่าเป็น time up time up นะครับ เอาเวลา โอเค สามารถจับเวลาในการสอบได้อะไรประมาณนี้นะครับ เรากำหนดได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ random อ่า ตัวนี้ครับ เป็น random แบบให้ทุกคนได้เห็นแบบจอใหญ่ อ่า เป็นอดิศร random อีกที อ่า เป็นธนาทิพย์นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เป็น ต่อไปก็จะเป็นการ group maker นะครับ ก็เป็นการจับกลุ่มนะครับ จับกลุ่มให้แบบอัตโนมัติเลยครับ เช่น เอ๊ะ นักเรียนมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คนใช่ไหมครับ เราอยากได้สัก กลุ่มละสี่ จะมีกลุ่มหนึ่งที่ได้สามประมาณนี้ครับ กลุ่มละสี่ คลิกเข้าไป อ่า นะครับ อาจจะมีเศษหนึ่งคนนะครับ ก็จะเป็นคนหนึ่งนะครับ ก็จะเอาคนนี้ไปอยู่กับกลุ่มไหนก็ได้นะครับ มันจะจับกลุ่มให้อัตโนมัติอย่างนี้เลยครับ สะดวกสบายนะครับ ต่อไปเป็นการอัดเสียงก็ได้นะครับ ให้งานไว้แล้วก็อัดเสียงประมาณนี้นะครับ ต่อไปส่วนต่างๆก็จะเป็นอ่า direction นะครับ ก็จะเป็นการถามตอบต่างๆ หนึ่งบวกหนึ่ง อะไรเงี้ย สาม อะไรเงี้ย ให้นักเรียนเข้ามาตอบอย่างนี้ได้นะครับ เป็นคำถามเล่นๆอะไรกันกับนักเรียนก็ได้นะครับ มีลูกเล่นมากมายครับ เปิดเพลงฟังให้นักเรียนก็ได้นะครับ ชิวๆไป ในระหว่างทำงานก็สามารถ ฟังเพลงอะไรต่างๆได้นะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเรียนนำเสนอก่อนเข้าเรียนอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แต่เสียงดังไปครับ โอ้ย ก็จะทำได้ประมาณนี้ครับ โปรแกรมนี้ก็สะดวกนะครับ ในการเก็บข้อมูลของนักเรียนนะครับ รายงานพฤติกรรมของนักเรียนต่างๆครับ เป็นการสะดวกมาก สามารถรายงานผู้ปกครองได้นะครับ ผู้ปกครองสามารถ เข้ามาดูได้โดยการใช้อีเมลได้นะครับ สะดวกสบายมากครับ สำหรับ การ สำหรับการค้นคว้าเว็บไซต์ที่มีบริการเกี่ยวกับการสร้างสื่อการสอนนะครับ วันนี้ก็นำเสนอก็คือเว็บไซต์ของ ClassDojo นะครับ สามารถทำได้ตาม ที่ กล่าวไว้นะครับ ใครไม่ทันตรงไหนก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ สามารถสร้างสื่อการสอนต่างๆได้นะครับ เป็นสื่อที่ดีมากเลยครับสำหรับผมในความคิดผม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ